ถ้าเขาฉีดหรือเดินยาเข้าไปแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยไม่เกร็งไหล่นะครับปล่อยสบายๆเลยนะครับอาจจะเป็นแผลผุพองได้ดังนั้นอาจจะต้องหาผ้ามาห่อนิดนึงใช้ได้แล้วความเย็นประมาณสักเนี่ยสิบองศาเนี่ยฮะต่อไปท่าที่สามอย่างนี้ครับเอาแขนมาไขว้หลังแบบนี้แล้วเอามือจับตรงนี้ เคยมีอาการปวดไหล่จากการฉีดวัคซีนโควิดนี้บ้างไหมครับหรือว่าวัคซีนอื่นๆนะซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเตรียมตัวอย่างไรไปฉีดวัคซีนแล้วให้มันไม่ปวดแขนหรือไม่เกิดไหล่ติดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกันครับวันนี้ผมจะสอนวิธีการแบบนี้กันหรือใครที่เคย มีอาการปวดแบบนี้มาเล่าให้ฟังหน่อยนะครับว่า ฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างวัคซีนที่เราฉีดในช่วงนี้นะอย่างผมเพิ่งไปฉีดมาคือเข็มที่ห้าแล้วนะครับเป็นโมเดอร์นาซึ่งเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับเราจะพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีอาการปวดแขนครับแล้วถ้าเผื่อว่าเราดูแลไม่ดีโอกาสที่มันจะทำให้เกิดภาวะไหล่ติดหรือว่ามีอาการปวดเรื้อรังก็สูงนะครับดังนั้นวิธีการในการเตรียมตัวทั้งก่อนไปแล้วก็หลังจากฉีดวันสองวันแรกแล้วก็วันที่สามมาสี่มามันจะต้องมีคอนเซ็ปต์ประมาณนี้นะผมจะสอนนะให้เริ่มต้นแบบนี้ครับ ก่อนอื่น ดูที่ตัวไหล่ของเราเนาะถ้าเผื่อว่าเวลาเขาจะฉีดเขาจะฉีดกล้ามเนื้อมัดนี้ครับเราเรียกว่าเดลตอยนะกล้ามเนื้อที่ไหล่วิธีการเนี่ยเราควรจะต้องแบบให้เขาเห็นกล้ามเนื้อที่เขาจะต้องฉีดก่อนนะเช่นอาจจะตั้งแขนไว้แบบนี้ไม่ใช่การเกร็งไหล่นะครับไม่ใช่เกร็งขึ้นมาให้มันขึ้นชัดเพราะว่าถ้าเราไปเกร็งเนี่ย การไหลเวียนเลือดอาจจะไม่ดีดังนั้นเราอาจจะต้องยกแขนประมาณนี้แล้วก็ดื่มน้ำให้มากๆก่อนที่เราไปฉีดด้วยเนาะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอสำหรับวันที่ไปฉีดนะ ถ้าเขาฉีดหรือเดินยาเข้าไปแล้วเนี่ยให้เราเนี่ยไม่เกร็งไหล่นะครับปล่อยสบายๆเลยนะครับแต่แค่ตั้งแขนให้เห็นมัสเซิลขึ้นมาหรือถ้าไม่อยากตั้งแขนก็เป็นกางแขนมาประมาณนี้ก็ได้มันจะเห็นกล้ามเนื้อขึ้นมาระดับหนึ่งนะครับหลังจากฉีดวันแรกสิ่งที่จะเกิดขึ้นวันแรกไม่ค่อยปวดนะมันจะปวดวันที่สองเนาะทีนี้สิ่งที่เราควรจะต้องทำคือตัวนี้ครับ นี่ประคบเย็น แบบนี้นะวันที่ฉีดเลยประคบเย็นเลยก็จะช่วยได้นะครับทำยังไง <coughs> แบบนี้ครับ เอาตัว cold pack วางลงไปแต่เราไม่ควรเอาอันนี้นะไม่ควรเอา cold pack แบบนี้ มาวางที่ผิวหนังโดยตรงเพราะมันจะเกิดอะไรครับมันจะเกิด burn นะครับมันน้ำแข็งกัดอาจจะเป็นแผลผุพองได้ดังนั้นอาจจะต้องหาผ้ามาห่อนิดนึงนะครับ แล้วตัวนี้มันก็ใช้ได้แล้วความเย็นประมาณสักเนี่ยสิบองศาเนี่ยฮะแล้วก็วางไว้ประมาณสักสิบห้านาที ถึงยี่สิบนาทีนะครับวันหนึ่งทำสัก สามสี่ รอบอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ละนะฮะสำหรับการที่ทำให้ไอการอักเสบการระบมจากการเดินยาเดินวัคซีนสิเนาะ วัคซีนเข้าไปเนี่ยมันน้อยลงนะครับวันสองวันนะครับช่วงแรกๆทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยพอวันที่สองวันที่สามมันจะเริ่มแบบ เดินไปที่น้ำเหลืองต่อมน้ำเหลืองข้างใต้การยกแขนการหมุนไหล่มันจะยากแต่พอวันที่สามแล้วเราควรจะต้องมาบริหารซึ่งเราจะต้องบริหารตามนี้นะครับวิธีการบริหารเนี่ยให้ดูเนาะสมมุติวันที่สามนะถ้าเป็นวันที่หนึ่งที่สองไม่ต้องรีบเนาะแต่ถ้าใครที่มีอาการปวดวันที่สองมันปวดมากอาจจะต้องใช้ยาร่วมด้วยก็ได้นะครับเช่นพาราหรือเอนเซดอันนี้แนะนำให้ไปปรึกษาเภสัชกรที่ร้านเลยนะครับร้านยานะร้านขายยาอ่ะมาดูท่าบริหารในวันที่สามวันที่สามเราจะบริหารยังไงให้เราเริ่มบริหารโดยการหมุนไหล่เพื่อให้มันมีการเคลื่อนไหวกล้ามเนื้อ เพื่อจะเพิ่มการไหลเวียนโลหิตแล้วก็น้ำเหลืองนะครับถ้ามันไหลเวียนดีมันขยับเข้าดีพวกนี้เราก็จะโฟลว์แขนได้ดีนะครับส่วนใหญ่แล้วมันจะหายในวันที่สี่ นะเท่าที่ผมฉีดมาคือวันที่สี่ต้องดีขึ้นละถ้าใครเกินวันที่สี่ที่ห้าขึ้นไปยังปวดมากและยกแขนไม่ขึ้นเนี่ย ไปพบนักกายภาพได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวไหล่มันจะมีปัญหาเอาเนาะโอเคอย่างนี้นะครับท่าที่หนึ่งพอได้ไหมประมาณสักสิบครั้งทำเช้ากับเย็นก็พอให้มันมีการโฟลว์ของตัวไหล่แบบนี้ นี่นะฮะ ในวันที่สามนี่อาจจะประคบอุ่นร่วมด้วยได้ละนะฮะหนึ่ง สองเนี่ยยังเป็นแบบประคบน้ำแข็งอย่างเดียวนะครับ ท่าที่หนึ่งท่าที่สองทำงี้ครับเอามือวางอย่างนี้นะครับ บิดเข้ามานะพอได้ไหมพอได้ไหม ประมาณนี้มันจะตึงตรงนี้แล้วก็อาจจะมีอาการปวดปวดนิดๆเออแล้วก็ผ่อน นะครับ ตึงปวดมากๆเนี่ยอาจจะทำให้เอ่อเรามีปัญหาข้อไหล่ติดได้ต้องระวังมากๆนะครับพวกนี้ โอเคไหมพอได้เนาะอันนี้ค้างไว้ยี่สิบวินาทีทำสามเซตเหมือนกันนะครับ แบบนี้ ยืดยืดโอเคนะครับต่อไปท่าที่สามอย่างนี้ครับเอาแขนมาไขว้หลังแบบนี้แล้วเอามือจับตรงนี้ แบบนี้นะครับดึงไหล่มาด้านนี้แค่นี้เอง นะแล้วก็ยืดค้างไว้ยี่สิบวิสามเซตเช้ากับเย็นก็พอ แค่นี้นะครับวันที่สี่เราก็ทำซ้ำท่านี้ ส่วนใหญ่แล้ววันที่สี่ที่ห้าอาการจะเริ่มดีขึ้นมากๆห้านี่แทบจะไม่มีอาการปวดเลยนะครับแต่ถ้าใครที่อาการมันเลยไปถึงวันที่เจ็ดนะ นะครับแล้วก็แบบยกแขนไม่ขึ้นเลยติดเหนียวตึงไปหมดเลยให้ไปหานักกายภาพเดี๋ยวจะมีเครื่องไม้เครื่องมือช่วยแล้วก็จะช่วยคลายกล้ามเนื้อนวดที่บริเวณที่มีอาการหรือมันการอักเสบอาจจะแพ้วัคซีนอะไรเงี้ยก็จะทำให้เราโฟลว์แขนได้เยอะขึ้นประมาณนี้นะครับเป็นยังไงบ้างลองเอาเทคนิคไปใช้ดูนะสำหรับใครที่จะฉีดอย่างที่ผมเข็มห้าแล้วนะครับใครที่ยังไม่ฉีดเข็มสี่หรือยังไม่ฉีดเข็มสามก็รีบๆไปฉีดเลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราเปิดประเทศหรือว่าเป็นโรคประจำถิ่นเต็มที่เนี่ยอาจจะต้องเจอกับโรคนี้อยู่แล้วนะครับลองไปใช้ดูใครเป็นยังไงเอามาเล่าให้ฟังด้วยฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมี อยากปรึกษาปัญหาสุขภาพนะครับกับนักกายภาพบำบัดก็ inbox เข้ามาใน Facebook Fanpage ที่กำลังไลฟ์อยู่นี้นะครับหรือว่า ไลน์ ของเรานะ แอทบัณฑิตคลินิกครับ แอท บี ยู เอ็น ดี ไอ ที ซี แอล ไอ เอ็น ไอ ซี ครับส่วนใครที่อยากจะทำกายภาพบำบัดถ้าเผื่อแบบไหล่ติดจากวัคซีนนี่แหละหรืออาจจะไม่ใช่วัคซีนอาจจะเป็นแบบปวดไหล่มาอย่างนี้ก็สามารถทำกายภาพบำบัดกับบัณฑิตคลินิกกายภาพบำบัดของเราทั้งสามสาขาได้นะครับโทรมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ครับส่วนใครที่อยากให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างหรือว่าไปทำแล้วเป็นยังไงก็เล่าให้ฟังบ้างนะครับว่าทำแล้วดีทำแล้วไม่ดีหรือว่ามีเทคนิคอะไรอยากจะเล่าเพิ่มเติมก็แชร์กันเข้ามาได้ครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้านะครับสวัสดีครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.